ท่านผู้ชมครับวันนี้นะครับผมและโปรโอ๊คนะครับเรามาออกรอบกันนะครับที่สนามเลกาซี่กอล์ฟคลับนะครับซึ่งหลุมนี้เนี่ยอยู่ที่หลุมสาม
นะครับ หลุมสามพาร์สี่
พาร์สี่ระยะเท่าไหร่โปรโอ๊ค
เอ่อสสี่ร้อยสิบ
สี่ร้อยสิบประมาณนี้
ประมาณสี่ร้อยสิบ
นะโดยประมาณเมื่อกี้เราสองคนก็ส่องกล้องดูแล้วนะครับหลุมนี้เนี่ย layout หลักๆของเขาเลยก็คือในเรื่องของทรายอีกแล้ว
เยอะเต็มเลย
สนามนี้สนามเล่นทรายมากนะครับก็ทรายเยอะมากจะมีทรายเรียงนะครับจากขวาไปซ้ายไล่ขึ้นไปเลยนะเรียงกันประมาณสองร้อยกว่าบ่อ
ใช่ สอง
<laughs> ไม่ถึงประมาณประมาณห้าหกบ่อ
เยอะมากอะเยอะแต่เยอะมากห้าหกบ่อ
นะแล้วตรงแถวแถวกรีนก็มีอีกนิดหน่อยนะครับ
อ่าฮะ
วิธีการเล่นหลุมนี้จะเล่นยังไงครับโอ๊ค
ถ้าส่องข้ามทรายขวาสุดเนี่ยมันถ้าตีข้ามชัวร์ๆเลยอ่ะมันใช้ระยะประมาณสองร้อยก็น่าจะข้ามสองร้อยสิบ
อืม อ่าสองร้อยสิบสองร้อยยี่สิบอืม
แต่ว่าถ้าเกิดว่าเป็นทรายกลางกับทรายเป็นทรายกลางสองอันเนี่ยครับ
ครับ
เอ่ออยู่ที่ประมาณสองร้อยสี่สิบ อันนี้ถ้าเกิดว่าจะวางเนี่ยยังไง
อืม
carry ก็ต้องข้ามสองสี่จะง่ายกว่า
อืมอืม
เพราะว่าถ้าเกิดไปทรายขวามากมันเบียดแล้วถ้าเกิดลูกมันสไลด์เนี่ยโอ้เล่นยากเหมือนกันนะ
น่าจะโหดเลยเพราะว่าต้นไม้ข้างๆเนี่ยเป็นป่าต้นไม้สูงๆเลย
เพราะมันมันมันติดป่า ใช่
นะครับหรือว่าอีกทางหนึ่งผมมองว่าถ้าเราเล่นหัวไม้สาม
อ่า
เล็งไปทางซ้าย
อ่าถึงซ้ายซ้ายเท่าไหร่นะซ้ายซ้ายลูก
ซ้ายทราย ผมว่าน่าจะมีประมาณสองร้อยถึงสองร้อยห้าสิบหกสิบได้อยู่
แปดสิบ สองร้อยสิบโอ้อย่างเงี้ยก็สบาย
เพราะฉะนั้น ถ้าผมผมอาจจะวางสบายๆไปทางซ้าย
ครับ
โป๊กลองบู๊ข้ามไหม
อ่าได้เดี๋ยวผมเดี๋ยวเดี๋ยวได้ได้เดี๋ยวผมลองบู
เราลองเล่นกันดู นะเดี๋ยวเราไปดูนะครับว่าการวางแผนของเราสองคนตีออกมาจะเป็นยังไงครับ โอ้โหนี่โปรโอ๊คใจแบบ คุณได้มั่นใจมากเนี่ยเมื่อวานที่บอกซ้อมทั้งวันเลยใช่ไหม
<laughs> ไม่ได้ซ้อม
<laughs> ได้ดีจริงวันนี้โปรโอ๊คสุดยอดมากครับ
โอ้มันตรงครับมันตรงครับ
อ่าเดี๋ยวผมจะเล็งเบียดซ้ายนิดนึงนะครับ
โอ้ตามคิดเลย ตามคิดเลย
เบียดซ้ายไปก่อน
ตามคิดเลยโอ้สวยมากครับ
โอเค เดี๋ยวเราไปดูครับว่าจะสู้โปรโอ๊คได้ไหมหลุมนี้
โอ้โหตามคิดเลยลูกนี้
ก็ผมตีมานะครับก็ค่อนข้างตามแผนนะครับจะอยู่ทางซ้ายนะครับเรียกได้ว่าอยู่ใน rough นิดนึงนะครับแต่ว่าเป็นทางเปิดโล่งสบายๆเลยนะครับอยู่ที่ประมาณจากตรงนี้ขึ้นไปที่ธงเป็นธงหน้า แต่กรีนยกนิดนึงอยู่ที่ประมาณหนึ่งร้อยเจ็ดสิบหลานะครับก็ ตัวนี้ก็น่าจะตีอย่างน้อยให้ไปอยู่แถวๆนั้นก่อนนะครับก็น่าจะทำ up and down ได้ไม่ยากนะครับเดี๋ยวลองลองตีดูครับ อืมดึงซ้ายไปนิดนะครับเดี๋ยวไปดูว่าขอบกรีนนั้นพอจะชิปเข้าไปได้ไหมครับ ก็ช็อตสองนะครับขึ้นมาอยู่นะครับข้ามทรายมาละอยู่ประมาณห่างจากนี้ประมาณ สามสิบห้าถึงสี่สิบ หลานะครับก็เรียกได้ว่าไม่ง่ายเพราะว่าเป็นช็อตที่เบิร์นกรีนยกนะครับแล้วก็กรีนเนี่ยมีความสั้นด้วยเป็นกรีนลักษณะแบบเหมือนยาวอ่ะแต่ว่าตรงตรงช่วงที่เราตีขึ้นไปเนี่ยมันมันแคบนะครับเพราะฉะนั้นจะต้องจุดตกต้องแบบ พอขึ้นเนินไปต้องลงพอดีซึ่งซึ่งยากมากสำหรับกอล์ฟที่ไม่ค่อยได้ซ้อมแบบผมนะเดี๋ยวเราไปลองดูครับช็อตนี้ว่าจะพอทำเข้าไป on ใกล้ธงได้ไหมนะครับ โอ้โห ดึงซ้ายมากไปนิดนึงนะครับจริงๆระยะถ้าเกิดว่าตกตรงๆเนี่ยแล้วไหลลงไปเนี่ยอาจจะใกล้เคียงดึงซ้ายไปนิดนึงครับยาดึงนิดนึงเดี๋ยวไปดูครับ
เมื่อกี้ออกมาจากทรายแล้วเหลือระยะสักประมาณ เอ่อถึงขอบกรีนประมาณสิบเก้าหลาอันนี้ถึงธงประมาณยี่สิบเจ็ดก็ เดี๋ยวลองเอาไป ให้มันเตาะขอบกรีนเข้าไปดูท่าทางกรีนจะวิ่งอยู่ครับ carry สักยี่สิบ ยี่สิบหลา ยี่สิบ โอเค
เหมือนมันขวา
โอ้โหยังเลยนะฮะ
เหมือนตรงนี้มันขึ้นอย่างนี้นะ อือหือเยอะไป
โอ้โหผิดลาย
อื มเบานิดนึงเรียบร้อยเลย
ใช่ครับผิดลายไปครับ
ครับก็เล่นจบไปแล้วนะครับหลุมนี้นะครับเป็นไงบ้างโปรโอ๊คไหนพูดถึงการเดินทางของคุณในวันนี้สิ
เล่นจบไปแล้วใช่ โอ้โหเมื่อกี้ก็ช็อตแรกตกทรายแล้วก็
อ๋อผมมันนึกว่าคุณดีมากผมคุณได้ไปไกลมากเลยนะเมื่อกี้
อ๋อมันอีกทรายหนึ่งทรายหลัง
อ๋อไส้หลัง
ตกทรายหลังมันตกทรายหลังแล้วมันนี่ครับ เวลาจะตีเข้ามาหากรีนแล้ว หน้าทรายมันสูงแล้วก็ต้นไม้ก็สูง
อืม
มันบังทางไว้ ก็ต้องตีให้ค่อนข้างจะ
พุ่งพุ่ง
พุ่งพุ่งมามันก็เลย
อืมพุ่งมาตรงนี้
ตีขึ้นมาไม่ออนแต่ยังไงก็ต้องวางให้มันออกมาก่อน
อ่าอ่า
แล้วไปไปมาก็คิดว่าพอดีแล้วเมื่อกี้ ส่องกล้องมาจากระยะที่ที่ที่ชิปเข้ามาเนี่ยมันประมาณ ยี่สิบ หลาขอบกรีนแล้วก็ สิบเก้า ยี่สิบ หลาขอบกรีนแล้วก็ถึงธงยี่สิบเจ็ด แล้วก็กะจุดตกเป๊ะแล้วนะ
อืม
ไม่รอดเร็วมากกรีน
เร็วคือกรีนที่เนี้ย ต้องเผื่อระยะวิ่งให้เขาด้วย
ใช่ครับ
นะครับเพราะว่าที่ตีมาสังเกตว่าโป๊กชิปมาดีนะแต่พอมาแล้วไหลไหลไหลมา เลยกลายเป็นมาเก็บค่อนข้างยากนิดนึง
ใช่แล้วเล่นมาหลุมในในเนี่ยรู้สึก ธงกับ slope เริ่มยากขึ้นเรื่อยๆ
โอ้ยากขึ้นเรื่อยๆนะนี่เริ่มเริ่มแห้งแล้วนะ
slope เริ่มแปลกๆขึ้นใช่ครับ
ส่วนของผมเองครับตีมาหนึ่งโอเคช็อตสองโดนไม่ค่อยเต็มเท่าไหร่แต่ก็มาทางซ้ายนะครับแต่ช็อตสามเนี่ยที่น่าเสียดายคือชิปเข้ามาแล้วมันสั้นนิดนึง
อาครับ เออมันหลุดเร็ว
คือมันมีด้วยความที่เนี่ยกรีนจะเป็น slope เยอะนะครับเพราะฉะนั้นต้องกะจุดตกดีๆแล้วก็เผื่อการวิ่งด้วยนะครับก็เลยพัตต์อีกพัตต์หนึ่งไม่ลงก็เลยพัตต์พาไม่ลงก็เลยออกเป็นโบกี้ไป
ใช่ครับ ใช่ เหมือนกันโบกี้เท่ากัน
พอกันนะครับรถหมูคว่ำทั้งคู่นะครับ
อะฮะ
ก็ไงก็ตามมาที่นี่ต้องละเอียดนะฮะทั้งกรีนทั้งแฟร์เวย์ต่างๆนะครับวางแผนดีๆเพราะโปรโอ๊กอ่ะจะบอกว่าได้มาดีมากผมนึกว่าหล่อแล้วปรากฏยังตกทรายหน้าเลยเห็นไหม
ยังตกทรายครับทรายเยอะจริง
อ่าเห็นไหมขนาดคนที่ได้ดีนะยังตายเลยนะเพราะฉะนั้นไม่เป็นไรฮะเดี๋ยวเราไปหาหลุมอื่นเล่นกันต่อครับไป
ทรายเยอะจริง